ครับ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านป่าตองนะครับ ตำบลโพธิ์ไทร อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ 29 เมษายน 2568 นะครับผม บั้งที่ 1 นะครับ สิริมงคลนะครับ อ้าว บ่แม่นนะครับ บั้งที่ 1 ดอดวงดีนะครับ บั้งไฟมี 19 บั้ง ต้องขออภัยนะครับ บั้งที่ 1 ดอดวงดีนะครับ ราคาซ่างบ่ฮู้ แต่ว่าได้ 130 คะแนนไม่ผ่านนะครับ แล้วก็มาเริ่มในรายการเลยละกัน เพราะว่าดอดวงดีมื้อวานนี้จุดอยู่ป่าติ้ว จุดบ่ได้จุดนะครับ ฝนตกห่ำนะครับ เพิ่นก็เลยเอามา ย้ายมาจุดมื้อนี้คิวแรกนะครับผม ดอดวงดีได้ 130 คะแนนไม่ผ่านนะครับ ลุงหลอดก็ไปบ่ทันดอกครับ บ่มีคลิปนะครับ บั้ง ก็เริ่มในรายการเลยละกัน บั้งที่ 1 สิริมงคลนะครับ เพียง 30 ได้ 325 คะแนนจาวนะครับ บั้งที่ 2 ส.พรพิมลนะครับ 35 80 ได้ 445 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ขอบคุณอ้ายลักษณ์นะครับผม เพิ่นบอกลุงหลอดเลยนะครับ คันบ่ตากฝนนะ 100% นะ เนี่ยนี่มันตากฝนเมื่อวานนี่แค่ 80% นะ 80% ได้เลย 445 นะครับ คัน 100% นะสิได้ 500 พุ้นละคือ <laughs> บั้งที่ 3 เทพมงคลนะครับ 80 เพียงนะครับผม บั้งไฟรู้สึกว่าสิลำดาบหรือหยังนี่แหละครับ ลำดาบนะครับผม เบาได้นะครับ 305 วินะครับ สะแตกคอเลยนะครับ <laughs> เจ็บปวดรวดร้าวนะครับผม เซียนยังโอดโอยเป็นแถบๆ นะครับผม บั้งที่ 4 ชาอัมพรนะครับ ลุงหลอดพิมพ์ผิดนะครับ ลุงหลอดเขียนชามพรนะครับ ชาอัมพรนะครับผม ชาอัมพรเพียง 40 นะครับ ได้ 315 คะแนนจาวนะครับ บั้งที่ 5 สมจิตมอเตอร์นะครับ เพียง 40 ได้ 310 คะแนนจาวนะครับ บั้งที่ 6 นะ แอดเทวดา 95 25 นะครับ ปลาย 400 นะครับ ได้ 310 คะแนนไม่ผ่านนะครับ จาวไปจาวมาเสียซ้ำนะครับ บั้งที่ 7 นะครับ ด่วนขอวังนะครับ เพียง 30 ของดีราคาถูกนะครับ ได้ 373 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 8 นะครับ นครฟ้าฮวนนะครับ 20 70 ได้ 365 คะแนนจาวนะครับ บั้งที่ 9 นะครับ ลูกชายหล่านะครับ 35 70 ได้ 345 คะแนนจาวนะครับ บั้งที่ 10 หวดทองคำนะครับ เพียง 30 ได้ 452 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 11 เทพสมพรนะครับ 50 90 ได้ 330 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 12 สามเทพนะครับ 20 40 ได้ 444 คะแนนนะครับ มีแต่ 4 กับ 4 เลย สุดยอดนะครับ ดีใจนำอาจารย์สร้างนะครับ บั้งที่ 13 เทพสุระนะครับ บวกกล้องคาสโนวานะครับ บวกกบลายพรางนะครับ บั้งนี้นะครับ เชียร์กันเต็มสนามเลยนะครับ บั้งไฟก็ รู้สึกว่าสิลาวพับเป็นบักปิ่นลงมานะครับ โอ้ยเนาะ น่าเสียดาย ได้ 260 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 6 เอ้ย บั้งที่ 14 นะครับ แอดเทวดาบั้งที่ 2 นะครับ 90 20 นะครับ ได้ 330 คะแนนไม่ผ่านนะครับ โอ้โห ปลาย 400 นะครับ 90 20 ได้ 330 นะครับ บั้งไฟขึ้นไปนะครับ หมุนตะต้องนะครับ ที่ลี่ดันไปดันไปแล้วก็ไปเข้าข้อซ่าๆ พร้อมนะครับ ตอนเข้าข้อนั้นโยกติดเรียบร้อยนั่นเบาแล้วครับ เบาแล้วก็เข้าเมฆไปนะครับ หลุดเมฆออกมานะครับ โคโลเลยนะครับผม แพ้เลยนะครับ โอ้โห นะครับ เหลือเชื่ออีกแล้วนะครับ อึ้งกันทั้งสนามนะครับ ราคาสูงลิบลิ่วได้แค่ 330 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 15 นะครับ ชัยจราจรนะครับ 10 40 ได้ 180 คะแนนไม่ผ่านนะครับผม บั้งที่ 16 ภูตะวันนะครับ บวกน้องนับดาวนะครับ 90 20 ได้ 428 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 17 นาซาประเทศไทยนะครับ 65 80 นะครับ ปลาย 200 นะครับ ได้ 90 คะแนนไม่ผ่านนะครับ ล้มแล้วก็ไหลจ้ำดินไปเลยนะครับ บั้งที่ 18 ส.ราชวงศ์นะครับ 40 80 เพิ่นมาแต่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ มื้อนี้จุดอยู่สองสามหมู่บ้านนี่แหละนะครับ มาฮอดเพิ่นก็ล้มหางล้างฮูขึ้นจูดนะครับ ได้ 400 พอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับผม ดีใจนำผู้โชคผู้หมาน ผู้บ่หมานสู้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ